สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตคลิปวิดีโอที่เราขายได้ในเดือนตุลาเกี่ยวกับวันฮาโลวีน อันนี้ขอเอามาให้ดูเฉพาะที่เป็นคลิปก่อนนะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วอะไปถ่ายงานอีเวนท์ที่หนึ่งมาที่เขาจัดแสดงเกี่ยวกับฮาโลวีน แล้วก็ปีที่แล้วลงขายที่เป็นคลิปอะมันก็ late เนาะ ก็เลยไม่มีใครซื้อขายก็เลยยังขายไม่ได้ แต่ว่าพอเราลงผ่านไป1ปี ปีนี้ก็เริ่มมีคนซื้อละ เดี๋ยวพาไปดูที่เว็บ Shutterstock ก่อนว่าคลิปแบบไหนในบ้านผีสิงที่เราขายได้ เพิ่งขายได้เมื่อกี้เลยอะเปิดเข้ามาดู เดี๋ยวมาให้ดูกัน อันนี้ ประเทศที่ซื้อก็สเปน ยอด 3.04 ซึ่งมันก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะสำหรับเราเพราะว่าปกติแล้ววิดีโอที่ขายได้ใน Shutterstock อะมันดอลลาร์เดียวโดยเฉลี่ย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงสำหรับเว็บนี้เนาะเพราะเว็บนี้เขาก็แบ่งค่าคอมให้ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเป็นวิดีโอลักษณะไหน เราก็เข้ามาดูที่นี่เลยก็ได้นะ Top Performer View All ไปดูที่วิดีโอ อ่ะ อันนี้นะ เข้าไปดู ก็เป็นตุ๊กตาเขาเรียกว่าอะไรโจ๊กเกอร์ป่ะ ที่แบบว่าหน้าตาก็หลอนๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ก็นั่งเล่นชิงช้า แต่ว่าพอเราเดินเข้าไปถ่าย เราจำได้ว่าเดินเข้าไปแล้วเราเห็นอันเนี้ย เราก็จะเดินเข้าไปถ่ายตัวเนี้ยแล้วแต่ว่ามันตอนก่อนหน้านั้นนะมันโยกอยู่นะ แต่พอเดินเข้าไปถ่ายแล้วมันไม่โยกอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีไฟอยู่ประดับแบบแวบไปแวบมาอยู่ตรงไอ้พัมคินข้างหลังอ่ะ มันก็หลอนๆดี อันนี้ก็เพิ่งขายได้เมื่อกี้เลย ได้3ดอลลาร์กว่าในเว็บ Shutterstock อ่ะ เราไปดูที่เว็บ อันนี้เป็น iStock Photo อันนี้หลังบ้านของ iStock นะ ขายได้เหมือนกัน ของตุลาปึ๊บ ขยายได้ไหม นี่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 ไม่ได้ ไม่เป็นไรดูอย่างนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็หลอนนะ คือที่เนี่ยที่ไปถ่ายมาบ้านผีสิงจัดโคตรดีเลยทุกคน มันดูดีอะดูเป็นแบบ display ราคาแพง แล้วก็ที่จริงมันมีเสียงประกอบด้วยนะ เพิ่มความหลอน แล้วก็ไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ย display เขาดีมากเลยอะมันสวย มันดูน่ากลัว แล้วก็ดูดี อันนี้ก็ขายได้ในเว็บ iStock เหมือนกัน แต่ว่าราคาแบบเรายังไม่รู้ เพราะว่ามันจะแบบเขาจะสรุปยอดให้ตอนอีกเดือนถัดไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูตรงนั้นอ่ะ ก็จะดูลำบากนิดนึง แต่ว่าอย่างในเว็บของไอ้ Shutter ก็จะเห็นเลยว่าได้เท่าไหร่ แต่อันเนี้ยก็เอามาให้ดูว่าถ้าเกิดว่าใครได้ไปอีเวนต์ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือฮาโลวีนหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีอีเวนต์ที่ไหนไปถ่ายมาเถอะ เป็นวิดีโอ แล้วก็เอาลงขายไว้ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าก็น่าจะได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ก่อนสิ้นเดือนตุลาเขาก็ทำสกู๊ปอะไรอย่างงี้กันเนาะวันนี้ก็ดูไปเป็นแนวทางสำหรับเดือนตุลา โอเค บ๊ายบาย